เอาละฮะมาจัดอันดับดวงหกลัคนาราศีที่จะมีโชคในวันที่ สามสิบ ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับได้แก่ลัคนาราศีอะไรกันบ้างครับลัคนาราศีแรกครับคือลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีที่สองได้แก่ลัคนารา สวัสดีครับพบกับผมครับอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยครับและนี่คือดวงโชคดีทวีคูณครับสิบสองราศีไหนจะมีโชคสิบสองราศีไหนจะโดดเด่นและเลขนำโชคจะมาจากเลขอะไรราศีเลขนั้นเลขเด่นคือเลขอะไรวันนี้ไม่ควรพลาดครับเพราะนี่คือดวงโชคดี อี พี ที่ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับคำพยากรณ์นี้ครับก็คือคำพยากรณ์ของวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับเนื่องจากทางรัฐบาลไทยประกาศเลื่อนนะครับออกลอตเตอรี่นะฮะหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเร็วขึ้นนะครับมาตรงกับวันที่ สามสิบ นะครับช่วงท้ายคลิปครับจะมีเลขเด็ดเลขวิเคราะห์นะครับที่หลายคน happy แล้วก็ยิ้มดีอกดีใจว่าอาจารย์โจได้รับ feedback ว่าอาจารย์โจแม่นนะครับลองไปดูกันได้ครับแม่นไม่แม่นไม่รู้ท่านผู้ชมต้องพิสูจน์กันเอาเองนะครับเอาละฮะไปดูครับว่าเลขนำโชคของ สิบสอง ราศีจะเป็นเลขอะไรนะฮะไปรับชมกันเลยครับราศีเมษนะครับได้แก่เลข เจ็ด สาม ห้า แปด นะครับ เจ็ด สาม ห้า แปด เก้า นะครับราศีเมษนะครับมีโชคไหมราศีเมษก็มีโอกาสเหมือนกันครับราศีต่อไปครับคือราศีพฤษภครับพฤษภคือ หก เจ็ด สาม สี่ ห้า เก้า ครับ หก เจ็ด สาม สี่ ห้า เก้า นะครับพฤษภครับลองดูบ้านเลขที่นะครับต่อไปครับราศีเมถุนเมถุนไม่ได้โดดเด่นครับ สาม ห้า แปด เก้า หก สาม ห้า แปด เก้า หก คือเลขนำโชคของเมถุนครับต่อไปครับคือกรกฎนะครับกรกฎได้แก่เลข หนึ่ง แปด เก้า ห้า หก ครับ หนึ่ง แปด เก้า ห้า หก นะครับถามว่าโดดเด่นไหมกรกฎไม่โดดเด่นเดี๋ยวเราไปดูจัดอันดับหกราศีสุดท้ายนะครับกรกฎต่อไปคือสิงห์ครับสิงห์นี่มาแรงเหลือเกินครับโดยเฉพาะเลขทะเบียนรถครับ ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ สอง ครับ ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ สอง ครับต่อไปครับคือราศีกันครับราศีกันไม่โดดเด่นครับแต่ลองตามเลขทะเบียนรถดูนะฮะ ห้า เจ็ด สาม เก้า แปด ครับ ห้า เจ็ด สาม เก้า แปด ครับกันต่อไปเป็นลัคนาราศีตุลครับตุลได้แก่ สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ครับมาจากบ้านเลขที่นะครับชาวลัคนาราศีตุลไปกันต่อนะครับชาวลัคนาราศีพฤศจิกฮะพฤศจิกเป็นดวงรับทรัพย์นะครับเลขได้แก่เลข เจ็ด ห้า เก้า แปด สอง ครับ เจ็ด ห้า เก้า แปด สอง ครับมีหนึ่งตามท้ายด้วยนะฮะลองเพิ่มเติมดูเข้าไปนะครับต่อไปครับเป็นคนลัคนาธนูฮะธนูมีความโดดเด่นเหมือนกันนะฮะเลขนำโชคคือ สาม สอง เจ็ด ห้า เก้า สาม สอง เจ็ด ห้า เก้า ครับธนูครับต่อไปครับเป็นคนมังกรฮะมังกรลองดูครับ สี่ สอง แปด สี่ สาม ครับ สี่ สอง แปด สาม อี สี่ นะฮะนี่คือมังกรนะครับเลขใกล้ตัวครับต่อไปครับราศีกุมราศีกุมมีโอกาสไหมมีโอกาสจากเพศตรงข้ามนะครับเลขนำโชคคือ หก แปด สอง สาม สี่ ครับ หก แปด สอง สาม สี่ ครับกุมต่อไปครับราศีมีนครับราศีมีนไม่โดดเด่นครับเบาๆหน่อยก็ดีฮะเลขนำโชคคือ หนึ่ นึ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ครับ หนึ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ครับเอาละฮะมาจัดอันดับดวงหกลัคนาราศีที่จะมีโชคในวันที่สามสิบในเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับได้แก่ลัคนาราศีอะไรกันบ้างครับลัคนาราศีแรกครับคือลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีที่สองได้แก่ลัคนาราศีกุมลัคนาราศีที่สามได้แก่ลัคนาราศีเมถุนลัคนาราศีที่สี่ได้แก่ลัคนาราศีธนูลัคนาราศีที่ห้าได้แก่ลัคนาราศีพิจิกและลัคนาราศีที่หกครับได้แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นเองครับและนี่คือดวงโชคดีทวีคูณ อี พี ที่ สิบสามจุดหนึ่ง นะฮะประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับช่วงท้ายคลิปมีเลขอะไรนั้นไปติดตามครับขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีรับทรัพย์รับโชคนะครับให้ปีใหม่นี้มีความสุขความสมบูรณ์ความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมความปรารถนาให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีครอบครัวที่มีความสุขอาจารย์โจสวัสดีปีใหม่ครับ